คนที่รักไวน์โดยเฉพาะครับสำหรับคอที่เป็นนักดื่มไวน์หรือแบบว่าดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วนะครับอยากจะหาเครื่องดื่มที่เป็นทางเลือกเพิ่มเติม ซึ่งด้วยงานนี้ของเรานะครับงานชื่อว่า Happy Hours Wine Tasting and Craft Beer นะครับซึ่งจะจัดเริ่มพร้อมกับมอเตอร์โชว์แล้วก็ยาวไปจบพร้อมช่วงมอเตอร์โชว์เลยจะตั้งแต่วันที่ 27 มีนาถึง 7 เมษายนนะครับก็คือ 12 วันเต็มครับอันทั้งนี้อยากจะเชิญชวนคนที่รักไวน์ทุกท่านนะครับคอไวน์สายดื่มไวน์ทุกท่านนะครับมาร่วม enjoy ภายในงานนอกจากจะได้ดูรถของมอเตอร์โชว์แล้วก็ยัง enjoy กับอาหารแล้วก็ไวน์ของเราได้อีกด้วย ซึ่งภายในงานนะครับเราก็จะมีไฮไลท์เป็น wine tasting นะครับรวมถึงโซนที่เป็น wholesale ขายไวน์แบบเป็นขวดครับ ซึ่งเรารวบรวมมากว่า 12,000 ขวด และมากกว่า 70-80 ฉลากครับจากทั่วโลกที่เรา Import เข้ามา และนอกจากนี้ครับเราก็ยังมีในส่วนที่เป็นคราฟต์เบียร์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือว่าสาเกพื้นบ้านอะไรเงี้ยครับในการเป็นสีสันให้กับลูกค้าที่มาเดินภายในงานด้วยครับสำหรับไวน์นะครับที่เป็นไฮไลท์ภายในงานเราจะมีทั้งตัวที่เป็นไวน์ขาวไวน์แดงนะครับเราที่มีเป็นตัวเด่นๆจากทั้งฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ทางพวกชิลีด้วยนะครับที่เรานำมามากกว่า 70-80 ฉลากครับอย่างที่แจ้งไป อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วม enjoy กับภายในงานไวน์ของเรานะครับท่านจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศการดื่มไวน์พร้อมกับอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับซึ่งสามารถมาเจอกันได้ที่ Impact Challenger นะครับชั้น 2 นะครับร้าน Bistro de Champagne นะครับ